สวัสดีครับพี่น้อง โอ้โหเวทีแดงจริงคืงเลย ไปดูบูช M150 นะฮะ อ๋ออุงอิงอยู่นี่แน่เลย สวัสดีครับ อลิส อลิส อลิส
มาเล่นเกมแบบนี้เลย แล้วได้รับของรางวัลแบบนี้เลยนะ
ก็คือ M150
ได้หลายขวดแท้ขอจะขวดแน่ เอาขวด นี่หอมน้ำผึ้ง
อาจารย์ก็บอกมูแต่ว่าเบิ่งมูเสียงมู
สนับสนุนโดยสนับสนุนโดย
เอาถ่ายกับอันนี้ก็ได้
ไม่มีที่มีไม่มี
ไม่มีชีวิตลิมิตเกินร้อย
หลินพันกันเลย
นี่เบอร์ผ้ามาติ
ป้าเจ๊กันแบบขวดแม่พ่อ
แต่อร่อยขวด
ขวดเดียว
เกียรติเพิ่นว่า โยนห่วงใจเกินร้อยมาสั่นประเมนเรื่องนี้โยนห่วงสาวน้อยเพชรแปง
ใส่
นี่ดิ
โยนอ๋อโยนห่วงใจเกินร้อยอันนี้โยน
กิน M100
บ้านแพง
โอ้ยฉันโลกแกนเพิ่ม
อ้าว ทำไมวันนี้ทำงงอ่ะ ไม่เจอไม่กี่วันวันนี้ไม่สุดเลย
มีของมีของ
ที่เขามีของ
นี่คน
ว่าหาที่โยนลง คนเลยให้ซื่อ
ปลอบใจแล้วมันปลอบใจ
ส่วนอลิสเลี้ยวเบิ้งแหละอยากได้
แมวหลาน
อันนี้อลิเอา
อันนี้น้องอลิส
ผู้สนับสนุนดักแบบเป็นทางการฤดูกาลนี้นะฮะ M150 ไม่มีหลีชีวิตเกินร้อยนะฮะ บ่เคยมาเล่นจ้าเจียพี่น้อง
ไฟแดง
อ่า
หยุดค่ะทุกคน
ครูหมอ
แดงค่ะโค้ช
ไอ้พวกไฟเขียวปุ๊บ
ตาเอ๋ ตาเอ๋
ตอนนี้เราทุกคนเราต้องหยุดก่อน
โอ้ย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 
มันคือมีสายยากเลยว่ะ
โอ้ยโอ้ยถึงหัวลานซะเด้อนั่น โอ้ย
แมนจ้ะ
ไซส์อะไรนะพี่หมอนไซส์อะไรนะ
ไซส์ S ค่ะ
นี่
แล้ว
อันนี้เขาปล่อยออกมันจะ
ลาหูอยู่ดีก็แบบ เขาแมวดีกว่า
ไป แจ้งบ่วันนี้
วันนี้
มือเราไม่ได้ใส่
วันนี้เราจะแจ้ง วันนี้แจ้งนะจ๊ะ
โอ้
วันนี้เราอยู่แจ้งนะจ๊ะ
ใจ
พอใจบ่
ใจบอใจบอ
บ่ไกลจากบ้านพ่อเนาะ
ดูสิดูสิดูหมา
อุ้ย
อยากรู้ว่าอีหลาสะพายหยังเสยเด้อลูก
จังหวะใจของโทรศัพท์แม่
สายของโทรศัพท์แม่
แม่เอาออก
บ้าเลยเด้แต่สาย
โทรศัพท์อาริตา
อลิสอลิสอลิสโพสก่อน
โอ้แม่เพิ่นมาขอถ่ายรูป แม่เข้ามาได้เลยนะคะถ่ายรูปคู่กับน้องก็ได้นะคะ
ถ่ายรูปได้นะคะ
มาอีหลา
ก็แพงค่ะ
หันหน้าใส่ไฟ
กล้องมาอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
หันหน้าไฟอยู่พี่ครับไฟอยู่พี่ ไฟอยู่ทางนี้
นี่
สวัสดีครับแอดมินมาหา
ทางนี้จะแจ้งกว่า
จะแจ้งกว่า
แจ้งมากเลยอ่ะ
แจ้ง
มอนพี่ไปเข้าห้องน้ำพี่เลยอาบน้ำแล้วพี่เลยถอดรองเกือบไว้แล้วพี่ก็ขึ้นรถก็เลยออกมาเลย
แล้วพี่เป่าก็เลยบ่มีเกือบแตะ
ตีมขาวมานี่ตีมปฏิบัติธรรม
เอาคือเขากับพี่เจนเตอร์
พี่เปาไปยืนบูธนู้น
ไหน บูธนู้นเหรอ อร่อยดี เขาจะให้กะทิเราไปกินกับน้ำกาแฟไหม
ใครว่าจะพอ
พี่รู้ไหมไอติมอร่อยมาก หอมหวาน
เอาเขาให้ซีมฟรีป่ะนี่
พี่นั่นน้องเขากำลังเห็ด
เราต้องไปเยี่ยม เราต้องไปเยี่ยมยาม
น้องคะ
ได้ยังครับ
เอาพรีเซนเตอร์เพิ่มไหมครับสีเขียวนี่ในทีมนี่ในทีมกะทิ
ถามพี่คะแข็งหรือยัง
แข็งหรือยังคะ
ยังไม่แข็งครับ
เอาแย่แล้วว่าแข็ง
ประมาณ15 นาที
ประมาณ15 นาทีแข็งเลย
โอเคค่ะ ก็ใส่เวลาโดนถึง15 นาทีแต่ข่อยก็ทีเดียวข่อยก็แข็งแล้ว
กับพุ่นนี้กับทั้งพุ่นก็ไปหาผมไป
เต็มแล้ว
อย่าง
มาเที่ยวกันหลายๆครับพี่น้องครับ เป็นอย่างนี้
รถตู้ใครอ่ะ รถตู้ใคร ว่าเป็นรถตู้ทีมเฮาแม่นดิเนี่ย
แอดมินคืออะไรโสด
เอ้ยมันงานจอดได้อยู่ดอกเพราะว่า
บอกเขาก็จะ
เขาถ้าได้แล้วมั้งเขาสิอ้อมอยู่
บอกแล้วเนี่ยบอกแล้วเนี่ย
นี่ให้พี่สอพาไปบ้านพ่อคนนั้นน่ะ แกให้จอดอยู่
อีกหน่อยก็ได้เช็คเสียงเช็ค
จะได้ check sound
โอ้ดังคักคนเดียวเนี่ยคันนี้อยู่ในส่งวัด
อันนี้ฮังสิแบบว่าจังสิเลย
เติมเติมละเอียดไปเลยเนี่ย ย่าสวัสดีครับย่าสั่ง
มันนี่ก็แต้มโตแต้งหนาเต้นหนูอยู่ใสอ่ะ
เอ้า
เอาหลงเต้นแล้วบัดนี้
โอ้ยบ่มีเต้นกับสีเมื่อแล้วบัดนี้บ่ลำแล้ว
นั่น ว่ามีเต้นก็อยู่ในศาลาเด้ลูก ในศาลาหรือเปล่า โอ้ยล่าสุดหลงเต้นแล้ว
แล้วมึงไอ้สิเต้นใส่เพียงบัดนี้
เอาเต้นลาอยู่ใสหั่นน่ะ อู้พี่น้องข่อยก็ เอาแก้วน้ำข่อยเสียไปใส่บัดนี้ มันเขาเก็บทิมหมดแล้วบ่ นะพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับ